Darling อ๋อณลินได้ของเล่นใหม่อ๋อ look at her eye ball look at that. สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จะพาปอกแตงโมค่ะ แตงโมลูกจิ๋ว ลูกน้อยๆแต่ว่าข้างในจะเป็นยังไงป่ะปอกกันเลยค่ะ จะด้า แดงสวยเลย
Can I have some watermelon?
อือหือ อ้าวเรียบร้อยแดง
Mommy, I just destroyed a watermelon.
โอ้ yeah.
And I made it like baby food.
เปลือกบางค่ะ เปลือกบางมาก หวาน อืม โอ้หวาน หวานมากเลยนะลิน อืม หวานมากลูก อืม นาลิน หวานนะลูกเนาะหวานเปล่าคะ นาลินมานี่ลูก หวานบ่ลูกหวานบ่ อืม
Watermelon is.
โอ้
What the? This is.
เปลือกบางหวาน ลูกน้อยๆแต่ว่าหวานมากค่ะ ซื้อมาสองลูก แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บไรโอ้ตำอับนะ อืม อีกชิ้น
There's watermelon seed on my toe.
เลย
Mm-hmm.
บอยคิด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  ณลินเอาถุงมาเป็นหาง อยากมีหาง โอ้ย คนหยังคืออยากมีหาง Welcome home, pineapple. Let's see, darling. อ๋อณลินได้ของเล่นใหม่ อ๋อ look at her eye ball. Look at that. Oh, hold on.
Thank you, dear.
Oh, thank you, darling. ของที่ได้มาวันเนี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเอาของเข้าบ้านกันนะคะ ไปแล้วนะ
You have enough I don't know. You have enough plenty of room.
Walk to daddy. Apple, what kind watermelon you want? You want the big one or small one? Okay.
You need more hot dogs? You have enough. I don't know. You have enough plenty of room.
Walk to daddy.
No.
I don't want no.
Oh, look at that. Blueberry cupcake, look at that.
What is that?
ของที่ได้มาวันนี้นะคะ สตรอเบอรี่ พีช เอาของเข้าตู้เย็นแป๊บนะคะ บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ให้น้องณลินไปปิด ไอ้ ผ้าปิดตู้จดหมาย Go ahead, darling, go ahead. ภาพบรรยากาศตอนมืดค่ะ ตอนมืดตะวันตกดินเรียบร้อยเลยมาเก็บภาพบรรยากาศในหมู่บ้านให้ดูตอนมืดๆครึ้มๆ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นไหม เนี่ยแหละค่ะ หน้าบ้าน ตอนตะวันตกดินแล้ว ก็จะประมาณเนี้ย ดูท้องฟ้าค่ะ สีครามสวยเลยทีเดียว โอ้ยเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อไปของแม่บ้าน in USA ด้วยค่ะ ไปแล้วช้อปปิ้งวิ่งเล่นกินแตงโมกับแม่บ้านกับน้องณลินเนาะค่ะเนาะ เดินช้อปปิ้งกันค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนค่ำคืนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปละค่ะนนค่ะ เดือนตะวัน เฮ้ย เอิ้นเดือนเฮ้ยเอิ้นหยังเนาะ เขาก็เอิ้นเดือนละเนาะ อีเกิง อีเกิง โอ้ย จะมันอีสานเราคัก ไปละค่ะ คลิปต่อไปนำเนาะค่ะ ไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และก็ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแม่บ้านอ่านทุกทุกคลิป ทุกคลิปที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาแม่บ้านอ่านนะคะ อ่านแล้วก็จะให้รูปหัวใจไปช่วงนี้ค่ะน้องณลินอยู่บ้านเลยไม่มีเวลานั่งตอบ เพราะว่าคอมเมนต์หลายคักค่ะ เป็น พันๆคอมเมนต์เลยค่ะโอ้ยหลายคักค่ะ ไปละค่ะเอาหัวใจไปก่อนนะคะพอดีช่วงนี้น้องณลินปิดเรียนค่ะ บาย